อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ ซึ่งด้านล่างจะแกะคำว่า หลวงพ่อปานนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะแกะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ สีขาวนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมสอนอพระเครื่อง พบกันในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็จะมาแนะนำ และให้ชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโม วัดเกริ่นกฐิน เป็นพระเนื้อผงนะครับ ไปชมในคลิปกันนะครับว่า พระเนื้อผงรุ่นนี้สร้างปีไหน แล้วมีกี่แบบ ต้องดูตรงจุดไหนบ้างนะครับ ไปชมกันในคลิปนะครับว่าต้องดูอย่างไรนะครับ นี่แหละครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโมนะครับ ซึ่งเป็นพระเนื้อผงนะครับ วันนี้จะให้ชม มี3แบบนะครับ รุ่นนี้ที่สร้างนะครับ เป็นพระเนื้อผงที่ สร้างในวาระที่ระลึกผูก พัทธสีมานะครับ หรือ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ปี 2549 นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับนี่ฮะองค์แรกนะครับ เป็นกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อยู่อย่างนี้เลยนะครับ จะ พิมพ์หน้ากล่องว่าที่ระลึก ผูกพัทธสีมานะครับ เนี่ย 29 ธันวา 48 ถึง 2 มกรา 49 นะครับ หลวงพ่อเพี้ยน อัคคธัมโม วัดเกริ่นกฐินลพบุรีนะครับ เนี่ยเปิดกล่องมาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะนะครับ รูปทรง ของพระเนื้อผงรุ่นนี้นะครับ ก็เหมือน พระขุนแผนซุ้มเรือนแก้วนะครับ ของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ ซึ่งด้านล่างจะแกะคำว่า หลวงพ่อปานนะครับ นี่นะก็คือหลวงพ่อปานนะครับ เนื้อผงนี่ก็จะเป็นผงพุทธคุณนะครับ เนื้อเกสรนะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อว่านนะครับ องค์สีดำๆนะ ที่ ทองทองนี่ก็เป็นตะกรุดทองคำนะครับ หลวงพ่อปานก็คือพระภิกษุที่เป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ หลังจากท่านละสังขารนะครับ ทางวัดเกริ่นกฐินและญาติโยม ก็ช่วยกันนำ สังขารท่านไป เผานะครับ แล้วก็นำอัฐิของท่าน มาเก็บไว้ แล้วก็หล่อพระพุทธรูปปางแบบนี้นะครับ หุ้มไว้นะครับ ตอนนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดเกริ่นกฐินนะครับ ก็เลยเป็นที่มาคำว่าหลวงพ่อปานนะครับ มาชมด้านหลังพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะแกะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ เป็นลูกนิมิตอยู่ด้านบนนี้ครับ บนพานแบบนี้นะครับ แกะเป็นเหลี่ยมแบบนี้เหมือน ทรงเหรียญแปดเหลี่ยมหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ แกะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นหลุมลึกเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ ส่วนด้านบนนี้ก็จะมี กดโค้ดวอถอนะครับ มีวงกลมอยู่นะครับ นี่นะวอถอนะครับ นี่พื้นด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ องค์หลวงพ่อปานจะเป็นสีขาวนะครับนะ ก็คือเนื้อเกสรนะครับและส่วนพื้นหลังนี่ก็จะเป็นเนื้อว่านนะองค์ดำๆนะครับด้านหน้าก็แกะเหมือนกันครับหลวงพ่อปานฝังตะกรุดทองคำนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ ก็จะมีแกะคำว่าที่ระลึกฉลองอุโบสถนะฮะ49นะครับ แล้วก็มีกดโค้ดวถนะครับมีวงกลมนะครับส่วนด้านตรงกลางนี่ก็ จะกดลึกลงไปนะครับมีลูกนิมิตลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่ครับมีขอบนะครับ รูปแบบเหมือนเหรียญแปดเหลี่ยมรุ่นแรกเลยนะครับ บางองค์จะมีสีน้ำตาลเข้มเลยนะครับ นี่ครับนี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับสีขาวนะครับ อันนี้สำหรับแจกในพิธีนะครับ ที่คนไปร่วม พุทธาภิเษกนะครับก็แจกญาติโยมนะครับรุ่นนี้ครับ ก็จะเป็นองค์สีขาวเนี่ยแกะเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับ นี่นะฮะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่วถกดเป็นแบบนี้นะไม่มีวงกลมนะครับ นะการแกะอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะที่ระลึกฉลองอุโบสถ49นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ลึกๆลงไปแล้วครับนี่ฮะมีขอบนะครับ นะฮะ เหมือนแปดเหลี่ยมรุ่นแรกเลยนะครับแบบนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีลูกนิมิตลอยอยู่บนพานแบบนี้นะครับมีอักขระเลขยันต์อยู่นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นพระเนื้อผงทั้ง3แบบ ที่ออก ปี49นะครับ เป็นที่ระลึกฉลองอุโบสถนะฮะปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ เป็นรูปแบบของ พระพุทธรูปนะครับ รูปทรงเหมือนพระขุนแผนซุ้มเรือนแก้วนะครับ นี่นะครับ แต่เป็นเนื้อผงนะครับ ก็ สามารถเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมได้ ในเพจ Facebook สน.พระเครื่อง FC นะครับหรือติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็จะมี คลิป เกี่ยวกับวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโม แล้วก็มีพระเกจิอื่นๆและมีพิธีกรรม ท้องถิ่น อื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถเข้ามาติดตามชมได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ